สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ อี พี นี้พาทุกท่านค่ะ มาชมบ้านเดี่ยวในโครงการมาบยางพรล้านนาวิลเลจกันค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะอยู่ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ เดินทางสะดวกสบาย ผ่านถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ และยังเป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดี อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะ ใกล้ทั้งโรงพยาบาลสถานศึกษา และห้างสรรพสินค้าด้วยราคาลายล้อมไปด้วยแหล่งนิคมอุตสาหกรรมด้วย อาทิเช่นนะคะ อยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัสบ่อวินค่ะ โรงพยาบาลปิยเวชระยองค่ะ โรงเรียนบ้านมาบตาพุดนะคะ และใกล้อบต.ตำบลมาบตาพุดด้วยล่ะค่ะ ในส่วนของด้านในโครงการเองนะคะ มีระบบดูแลความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่รปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พร้อมกับการเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access คอยดูแลลูกบ้านด้วย มีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ และสวนสาธารณะให้ลูกบ้านได้มาใช้ออกกำลังกาย และทำกิจกรรมภายในครอบครัวค่ะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่เหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัยมากๆเลยทีเดียว ฟังแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน คุณผู้ชมตามยิ้มมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็มาถึงบ้านเลขที่ สามเก้าเก้าทับสี่แปด แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ อยู่ที่ซอยหนึ่งของโครงการเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเดินทางเข้าออกง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับนะคะบริเวณโดยรอบของตัวบ้านก็มีพื้นที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำกิจกรรมเพิ่มเติม หรือว่าใช้เป็นลานซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ ภายในตัวบ้านค่ะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และก็มี หนึ่ง ห้องครัวค่ะกับขนาดพื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าด้านในจะสวยน่าอยู่แค่ไหน คุณผู้ชมตามยิ้มมาเลยค่ะ เดินเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านค่ะ ตัวประตูเนี่ยเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ จะช่วยเพิ่มพื้นที่ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูกว้างมากขึ้นค่ะ และบริเวณนี้นะคะจะเป็นห้องโถงขนาดกว้างค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องรับแขกได้ดีเลยล่ะค่ะ สามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์นะคะ อาทิเช่นโซฟา โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ของได้ด้วยล่ะค่ะ ลึกเข้ามานะคะบริเวณด้านในของตัวบ้าน บริเวณนี้นะคะคุณสามารถที่จะใช้เป็นห้องรับประทานอาหาร กับการวางโต๊ะรับประทานอาหาร ขนาด สี่ถึงหก ท่านค่ะ ได้แบบสบายๆเลย และเขามีความพิเศษนะคะ กับหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ สามารถที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติ และก็ระบายอากาศได้ดี รวมถึงค่ะได้ชมวิวสวยๆด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมจะพบกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ บริเวณติดกันกับห้องน้ำนะคะ ด้านหลังจะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ มีประตูเปิดปิดกันกลิ่นรบกวนด้านในตัวบ้านด้วย และมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ รวมถึงนะคะ มีตู้เก็บของให้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของซิงค์ล้างจาน และก็ตู้เก็บของแบบแขวนผนัง หรือว่าจะเพิ่มนะคะเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ซึ่งห้องนี้ใช้เป็นห้องครัวไทยได้แบบเต็มรูปแบบเลยล่ะค่ะ บริเวณของห้องครัวเองนะคะ มีประตูค่ะเพื่อเชื่อมไปยังบริเวณด้านข้างของตัวบ้านค่ะ ซึ่งมีการต่อเติมพื้นไว้บางส่วนแล้วค่ะ สามารถใช้เป็นมุมซักล้างตากผ้าบริเวณด้านข้างก็ได้ หรือถ้าไหนอยากจะเพิ่มพื้นที่ของตัวบ้าน ก็เพิ่มเติมนะคะกับการต่อเติมหลังคาเสริมได้ด้วยล่ะค่ะ และยังสามารถที่จะเดินชมรอบๆของตัวบ้านชมวิวทิวทัศน์สวยๆได้ค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรกทีมพามาชมเป็น Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านข้างของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตและเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือจะเพิ่มเติมเนี่ยกับโต๊ะทำงานไว้หนึ่งมุมห้องนอนก็ได้ค่ะ และความพิเศษนั่นก็คือห้องนี้ค่ะ เขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์นะคะ อยู่รอบตัวห้องเลยค่ะ ทำให้คุณผู้ชมสามารถรับชมวิวสวยๆด้านข้างของตัวห้องได้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะปลูกต้นไม้หรือทำสวนสวยนะคะ บอกเลยค่ะว่ามุมห้องนี้น่าจะสดชื่นเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษนะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bedroom มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะมีสองประตูเข้าออกด้วยกัน เชื่อมไปยังอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ และมีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยล่ะค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดใกล้เคียงกับห้อง Master Bedroom เลยเลยค่ะ ห้องนอนนี้สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ มีหน้าต่างกระจกนะคะ บานสไลด์อยู่รอบของตัวห้อง รับชมวิวสวยๆด้านข้างและก็ด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และยังมีความพิเศษนะคะ กับห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมไปยังห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียว และสำหรับห้องนอนห้องสุดท้ายห้องนอนที่สามค่ะ อยู่ส่วนกลางของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็มีขนาดกว้างนะพอๆกันค่ะ วางเตียงนอนขนาดใหญ่ พร้อมตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วย แต่สำหรับท่านไหนที่มีสมาชิกไม่เยอะ คุณก็สามารถที่จะทำเป็นห้องนะคะทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องพระก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะมีหน้าต่างกระจกค่ะ อยู่บริเวณด้านหลัง สามารถรับชมวิวสวยๆ เปิดรับแสงธรรมชาติก็ดีค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านมาบยางพรล้านนาวิลเลจ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามแมคโครบ่อวิน จากนั้นขับตรงตามทางไปอีก เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
บ้านสวยหลังนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ และเรายังมีบริการยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ